สวัสดีครับกลับมาพบกับผมกับกายแอควัตเกมเมอร์และอยู่กับเกม Reverse Fall เกมนี้เป็นเกม แนว Visual นะครับผมเป็นเกมแนวเป็นฐานบทพูดนะฮะผมแต่อย่าเพิ่งนะฮะอย่าเพิ่งหนีออกไปครับผม เกมนี้ มันสร้างมาจากการ์ตูนเรื่องหนึ่งที่ชื่อว่า Gravity Fall Gravity Fall เป็นการ์ตูนของ Cartoon Network ครับผมไอที่มันเป็นลายเส้นการ์ตูนเหมือนเด็กๆครับผมเป็นติ่งเรื่องนี้มากแล้วก็ตึงไอการ์ตูนเรื่องนี้ มันเป็นการ์ตูนที่ผมชอบเพราะอะไรชอบเพราะเนื้อเรื่องฮะเนื้อเรื่องมันน่าทำให้น่าสนใจมาก และเกมนี้จะทำให้ทุกๆอย่างเปลี่ยนไปเหมือน Undertale ฮะที่เอา ความเป็น Undertale ในรูปแบบอื่น ที่ผมกำลังพูดนี่คือหมายถึง เหมือนเป็น AU ครับผม Another Universe Another Initiative หรือว่าอะไรก็ว่าไปที่มันเกี่ยวกับจักรวาลอีกจักรวาลหนึ่งนะฮะเหมือนคนละจักรวาลเลยคือแบบทุกอย่างเปลี่ยนกัน อาจจะร้ายเป็นดีอะไรเงี้ยครับ ก็ถ้าใครอยากรู้ว่า Gravity Fall เป็นอะไรเดี๋ยวผมเปิดให้ดู แต่ผมเปิดเฟซอยู่นี่หว่าปิดกัน ไม่เป็นไรเดี๋ยวผม เล่นเลยดีกว่าแต่ละ <coughs> ถ้าใครเป็นติ่งเรื่องนี้ก็ยินดีด้วยครับผมเพราะการ์ตูนเรื่องนี้หนุกมากผมชอบ
Well, well, well.
ก็นะ <coughs> ในที่สุด บางอย่างก็ได้เกิดขึ้นจากความว่างเปล่าสักที ว่าแต่มันจะมีอะไรในหัวสแตนลีย์มั้งนะ มันก็ ใช่ บางอย่างเกี่ยวกับ จักรวาลน่ะ <laughs> โอ้โห แต่เหมือนจะมีความทรงจำหลายอย่างเลยนะ ตั้งแต่ฉัน ออกมา จาก สามเหลี่ยมเล็กๆ ก็คงจะ เป็นอะไรหลายๆอย่างเหมือนกับเด็กพวกนั้น เดี๋ยวนะ ฉันรู้สึกอะไรที่มันคุ้นๆบางอย่าง ที่ต่างไป
Well, well, well.
ฉันคิดว่าน่าจะไป <coughs> ฉันคิดว่าฉันน่าจะไป จักรวาลอื่นมั่งดีกว่า เฮ้ยดิปเปอร์ น้องสาว ผมว่าน่าจะเป็นพี่สาวมั้งนะเพราะว่ามันคนละจักรวาลนะ ว่าไงน้องชาย พ่อกับแม่ถามพวกเราว่าทำไมเราถึงอยู่บ้าน อ๋อนั่นล่ะก็ ฉันบอกไปสิว่าฉัน กำลังตื่นเต้นกับ อะไรใหม่ๆน่ะ อะไรใหม่เหรอ มาถึง ทำลายห้องอีกแล้วนะ โอ้ไม่ ครั้งนี้น่ะเป็นอะไรที่ มันดูโอเคกว่าขึ้นน่ะอย่างการใช้หมูเนี่ย แล้วไปเอาหมูมาจากไหนนะ ก็คือว่า บางที่แหละ ดูเหมือนว่าฉันกำลังทำงานกับพวกนี้อยู่นะอยากจะให้เธอช่วย ไม่ ผมไม่ไปที่อันตรายอะไรเหมือนนั้นหรอกไม่ได้แบนอันตรายในบ้านอย่างนั้นหรอก สงสัยเดี๋ยวเขาก็คงกลับมานั่นแหละไอตัวที่ฉันเอาไว้ฉันลองตลอด
Well, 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 well.
น้องบิวมาแล้วฮะ บิวไซเฟอร์
Oh no, it's Bill! Right? Isn't that what you're all thinking?
โอ้ไม่นี่บิวนะใช่แล้วหรือมันไม่ใช่สิ่งที่พวกเธอคิดอยู่หรอ <laughs> ทุกเธอสองคนนั้น บะนั่นไง ดูเหมือนว่าครั้งนี้จะเป็นสีนะ ฉันไม่มีเวลามาเล่นแบบ อย่างนี้หรอกนะ ดอกนะไซเฟอร์โอ้อะไรชื่อจริงเลย ใช่ไม่ ฉันไม่สนน่ะ ไม่ใช้เวทมนต์หรืออะไรแปลกๆในบ้าน ดี เอิ่ม หุบปากเชฟเฟอร์ ไซเฟอร์ เอางงสิมึง <coughs> What โอเคฉันรู้ละมันไม่ใช่โลกของฉันนี่หว่า แล้วก็นะ สนุกเว้ยเฮ้ย แต่ แล้วไซเฟอร์อีกคนอยู่ไหนล่ะ คงไม่ใช่สีเหลืองแบบนี้นะ สีเหลืองมันก็ทำให้มัน เออ เราลองไปดูอีกสักนิดหน่อยในเมืองดีกว่าว่ามันจะแตกต่างกันแค่ไหน <coughs> กันคอ <coughs> โอ้อันนี้ก็ฉันก็จำได้อยู่นะ แต่ความจำฉัน มันคือร้านขายของนี่นะ เราดูเลยดีกว่าเผื่อจะเจออะไรที่มันเปลี่ยนไปบ้างในครั้งนี้ ไงเวนดี้เป็นยังไง ฉันก็ยังรีบอยู่นะร็อบบี้ จะพูด จะขับรถขับเซ แต่ พวกเรายังไม่ได้ <laughs> ยังไม่ได้เริ่มเลยเลยเวนดี้ อะไรฉันก็เป็นแฟนเธออยู่นี่ไงแต่ รู้สึกยังไงบ้างล่ะ ถ้าให้ฉัน ถ้านายให้กุญแจกับฉันนะฉันจะทำให้เธอสนุกมากกว่านี้อีกในคืนนี้ แต่ <laughs> อะไรล่ะ เธอไม่คิดเหรอว่าถ้าถามฉัน ว่ามัน น่าเบื่อหรือเปล่า เออก็จริงนะแต่ <laughs> แล้ว โอเค ดี งั้นเจอกันคืนนี้นะ ฮะ เดี๋ยวรอก่อนสิฉัน ยังไม่ได้ทำอะไรรีบ <laughs> ฉันพร้อมแล้ว เธอหายไปแล้ว ฉัน เชื่อว่าฉันจะไปทำงานสายแล้วนะ ไปล็อบบี้เธอต้องทำได้1 2 1 2เย้ ดูเหมือนว่าจะมีอะไรเปลี่ยนไปมากเลยนะ ในจักรวาลเนี้ย
It's funny how dumb you are.
แต่มันก็ดูโง่นะสำหรับล็อบบี้
Well, well, well.
ก็นะ ต่อไปจะเป็นอะไรอีกนะ ดูเหมือนว่าเป็นมนุษย์คนสุดท้าย ที่ฉันจะหาในนี้เลยนะ น่าจะเป็น คุณบอดักแล้วก็กิเดน เฮ้ยโปรเฟก้านอสเวส ตัวร้ายในเรื่องนี้นะกลายเป็นคนหนึ่งแล้วกิเดียนว่ะ ไงทุกคน สวัสดีสิกิเดียน เนี่ยกิเดียน <coughs> ง่ายเปลี่ยนไปมากเลย เลอะ อะไรไม่คัดกิเดียน เธอลืมแล้วเหรอว่าเราต้องทำหน้าที่มันยิ้มหน่อยทำให้มันดูชีวิตชีวาหน่อยสิ จากที่ตั้งแต่เธอทำมาฉันว่ามันดูแปลกๆนะ มันไม่ใช่ฉันเลยอ่ะ ใช่แต่ดูผู้คนสิเขากำลังมองอยู่นะ เออ ไม่แคร์ฮะกิเดียนครับไม่แคร์ทำทุกอย่างนะครับ กิเดียน แต่ monster พวกนี้ฉัน รู้เลยว่าพวกมันต้องโผล่มาอีกแน่แต่ลืมไปเถอะ กีเดียน ว่าไง เร็วสิไปดูนี่เร็วอะไรล่ะ ขนาดตามมาเถอะเอากล้องมาด้วย เร็วดิ โอเคฉันกำลังไป
Well, well, well.
ก็นะ ฉันเห็นอะไรที่มันเริ่มน่าสนใจขึ้นมากกว่าแล้วนะ <laughs> มีหลายอย่าง ที่ฉันคุ้น แล้วมันก็ต่าง
Now, isn't this interesting?
พวกนี้น่ะมัน ไม่น่าสนใจเลยหรอ อย่างไรก็ตาม ฉันรู้ว่า ฉันเห็นว่า บิลอีกบิลคนนึงน่ะ
Ha! I'm not worried.
ฉันไม่สนมันละ เรามาดูดีกว่าถ้าฉันหาเพื่อนเก่าของฉันเจอเฉียบ น้ำจักรวาล วิว สวัสดี มีใครอยู่ที่นี่ไหม ไอ้นี่เป็นวิวนี่นา วิวไซเฟอร์ <laughs> ก็หลงทาง The end อุ้ย โอเคครับผมก็จบแล้วครับกับ Reverse Falls Demo นะผมจริงๆเกมนี้มันเป็น demo นะครับผมก็ เดี๋ยวเกมที่ผมเอาเกมนี้มารีวิวคือผมเห็นนานละช่วงนานละแต่ว่า <coughs> ผมรอตัวเต็มมาอีกไม่นานนะผมเขาเห็นเขาบอกว่า เห็นเขาทำมานานแล้วเขา release บอกว่าปี 2017 ครับผมก็เกมนี้อีกนานเราคงไม่ได้เห็นนะผมแล้วผมก็จะไปรีวิวอีกเกมนึงเป็น demo เหมือนกันแต่ว่า อาจจะนานกว่านิดนึงอาจจะแบ่งเป็น part เลยครับผมเพราะมันนานจริง ก็สำหรับ Reverse Falls เกม <coughs> บอกว่าตอนนี้ผมมีเกมหลายเกมอยากเล่นนะแต่ผมอยากเล่นเกมแนวอย่างนี้ก่อน Undertale ยังต่อครับผมเพราะบอกแล้วว่า Undertale คือผมเล่นจบแน่ แต่ว่า Undertale อาจจะมาช้าหน่อยครับผมแล้วผมก็ไม่ทิ้ง Undertale แน่เพราะ Undertale ผมจะทำแล้วทำอีก ข้อคุณเห็นได้เลยว่าผมทำคลิปสตาร์ทเยอะมากโอเคครับแค่นี้ผมบ๊ายบาย